ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญ หัวหน้างานยุทธศาสตร์และสื่อสารสุขภาพจิต กล่าวรายงานต่อท่านประธานโครงการค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนประธาน ดิฉันในนามของผู้จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างความรอบรู้และพฤติกรรมสุขภาพจิตที่พึงประสงค์ แก่ประชาชนสำหรับเครือข่ายสื่อมวลชนเขตสุขภาพที่ ห้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณที่ท่านมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ การจัดโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสื่อมวลชนเขตสุขภาพที่ ห้า และสร้างความรอบรู้และพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพจิตที่พึงประสงค์แก่ประชาชนเขตสุขภาพที่ ห้า
ท่านวิทยากรนะคะ แล้วก็ผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านนะคะ ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างความรอบรู้และพฤติกรรมสุขภาพจิตที่พึงประสงค์ แก่ประชาชนสำหรับเครือข่ายสื่อมวลชน เขตสุขภาพที่ ห้า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้นะคะค่ะ ในกรมสุขภาพจิตเราเนี่ยมีนโยบายในเรื่องของการที่จะพัฒนาแล้วก็เรื่องของการสื่อสารความรู้เรื่องของสุขภาพจิตนะคะ ไปยังประชาชน โดยที่เน้นในเรื่องของการเสริมสร้างความรอบรู้นะคะ สุขภาพจิต แล้วก็พฤติกรรมสุขภาพจิตที่พึงประสงค์ให้กับประชาชนที่อยู่ในเขตสุขภาพที่ ห้า ก็คือ แปด จังหวัดด้วยกัน หรือภาคตะวันตกนะคะ ตรงนี้นะคะ เครือข่ายเหนียวแน่นกันนะคะ แล้วก็มาร่วมมือร่วมใจกันในเรื่องของการเข้าประชุมนะคะ แล้วก็การอบรมทุกครั้ง แล้วก็มีการไปเผยแพร่สื่อดีๆให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ตลอดนะคะ วิทยากรจากศูนย์สุขภาพจิตที่ ห้า นะคะ ที่ร่วมมือกันในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาก็เป็นโอกาสดีนะคะ ที่วันนี้เราได้มาเจอกัน ก็อยากจะให้ทุกท่านมีความสุขกับการอบรมณที่นี้ในหนึ่งวันนะคะ ถึงแม้จะเป็นระยะเวลาที่สั้นๆ แต่ก็อยากให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีร่วมกันในวันนี้ไว้นะคะ ก็ขออวยพรให้การประชุมในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ขอเปิดการประชุมในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ก็คือประชาชนจะรับฟังจากทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ วิทยุหรือโทรทัศน์หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์ตรงนี้ก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกัน
ใจหรือว่าพลังใจนะคะในช่วงที่มีภาวะวิกฤตนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าวิกฤตทางโควิดทางเศรษฐกิจต่างๆนะคะตัวที่อาจจะสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือตัวของพลังใจหรือว่าความเข้มแข็งทางใจนะคะทีนี้อ่าความเข้มแข็งทางใจหรือว่าพลังใจเนี่ยคืออะไรนะคะคือความสามารถนะคะที่ตัวทุกๆคนมีเนาะในช่วงที่ว่าอ่าเราพบเจอกับปัญหาที่เป็นวิกฤตต่างๆหรือว่าเกิดปัญหา ในชีวิตต่างๆนะคะ แล้วเราสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนั้นไปได้นะคะ ตรงนี้เรียกว่าพลังใจเนาะ